ก็วันนี้รู้สึกมีความตื่นเต้น และมีความดีใจ ที่ ได้มาร่วมใน งานแถลงข่าวในวันนี้ เราต้องยอมรับว่า วันนี้การที่ จะ สร้างความสุข ให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย เราบางทีเราจะ หาความสุข บนความ ทุกข์อยู่บ่อยๆนะครับเนื่องจากว่า มีเหตุการณ์หรือสถานการณ์บางอย่าง แต่สำหรับกีฬาฟุตบอล เป็น ส่วนหนึ่งของศักยภาพของ พี่น้องในสามจังหวัด และนอกจากกีฬาฟุตบอลแล้วมีกีฬาอื่นๆด้วย และเป็นอุดมการณ์และถือว่าเป็นจิตวิญญาณเพราะว่าการเล่นกีฬา เป็นการแสดงถึงศักยภาพ และเป็นการแสดงถึงความสามัคคี และที่สำคัญผมจะพูดเสมอว่า กีฬา คือเส้นทางแห่งสันติภาพ คนมีอุดมการณ์ต่างกัน คนมีความเห็นต่างกัน คน มีความเชื่อต่างกัน แต่เชียร์ทีมเดียวกัน ผม จึงอยากจะว่าดังนั้นกีฬา จึงเป็นเส้นทางแห่งการสร้างสันติภาพ เป็นเส้นทางการสร้างความสมานฉันท์เป็นเส้นทางของความรักความสามัคคี แต่ กีฬาวันนี้ไม่ใช่แค่เป็นการเล่น แค่ออกกำลังกาย วันนี้เราต้องการจะพัฒนากีฬาเป็นอาชีพ โดยเฉพาะ ท่านวรวีมะกุดีนี่คือตัวอย่างเราต้องการทำให้กีฬาฟุตบอล พี่น้องเยาวชนของเราได้มีอาชีพนะซึ่งต้องยอมรับว่า เดี๋ยวนี้ค่าตัวนักฟุตบอลนะไม่ใช่ ไม่ใช่ น้อยๆมากกว่าเงินเดือนของนายกรัฐมนตรีอีกนะมากกว่าเงินเดือนของใครๆนะแล้วผมก็เชื่อมั่นว่า จุด ความเมตตาแล้วกันนะของบริษัท Kerry Express ครั้งนี้ เป็น ไม่ไม่ใช่ แค่ทีมปัตตานี เอฟ ซี มันเกิดพลัง กับเยาวชนนะเยาวชนไม่ใช่แค่ปัตตานีอย่างเดียวเป็นตัวอย่างของเยาวชนทั้ง สามจังหวัดหรือทั้งประเทศนะนะแล้วก็ผมก็เชื่อมั่นว่า ในอนาคตฟุตบอลเนี่ย จะสร้างชื่อเสียง สร้าง การยอมรับวันนี้ปัตตานีคนรู้จักในโลกตะวันออกกลางหรือในคาบสมุทรมลายูเนี่ยเรารู้จักปัตตานีหมดแต่ต่อไปเนี่ยปัตตานีอาจจะรู้จัก ไม่น้อยทั้งโลกเลยเพราะนักฟุตบอลที่ บริษัท Kerry Express ได้ให้การสนับสนุนนะครับ ผมเองก็เชื่อมั่นว่านักฟุตบอลหรือที่อยู่ข้างหลังเนี่ย ในเวลาอันใกล้นี้ก็อาจจะสร้างชื่อเสียงแล้วก็จะเป็นความสุขทุกวันทุกอาทิตย์ให้กับพี่น้องประชาชน ก็ท้ายที่สุดก็ขอ ขอบคุณทางบริษัท Kerry Express ก็ที่สำคัญก็ต้องขอขอบคุณนายกเสกเนี่ย ท่านเป็นผู้นำ ท่านทำงานทุกอย่างไม่หวังผลตอบแทนนะ แล้วก็สิ่งที่ท่านทำเนี่ยท่านต้องการให้พื้นที่ให้พี่น้องหรือให้ประชาชนได้มีความสุข แล้วเป็นการเปิดโอกาส ให้กับคนทุกคนได้มีโอกาสที่เท่ากันครับ ครับผมเองก็ ขอให้กำลังใจนะฮะแล้วก็ขอความสันติสุขจงเกิดแก่ทุกท่านครับ ขอบคุณมากครับ ความสุขนะพอประชาชนเห็นก็จะรู้สึกมีความสุข
ชอบอยากอยากได้อากาศนี้มานานแล้ว
แล้วเราเชื่อว่าในอนาคตลูกหลานเราเนี่ย ถ้า ได้ได้มีโอกาสเล่นฟุตบอล แล้วก็เป็นนักฟุตบอลอาชีพนะ อาจจะสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทย และเป็นไปได้